ไม่ครับ ไม่บอก อ้าวเฮ้ย ไม่บอก บอกทำไม ไม่บอกอย่าหลอกถาม เอสปาซิโต
โอเคละ เอาไงต่อละดี
ด็อกเตอร์เวก้าพัง โอ้แล้วพี่ก๊อตลากใส่กู แม่งยัดไม้วะ ฉีก ฉีกยาว มีอันด้วย แฮกรูนแฮกรูน แต่พี่ก๊อตเขาไม่เห็นออร่ากูหรอกเขาถึงมาเล่นตรงนี้ เห็นแล้วเขาเห็นอยู่ล่างกูนี่แหละเขาไม่ไปเล่นไกลๆเลยเหี้ยกูปั่นอยู่เขามาเล่นใกล้กูตรง ปั่นยากด้วยไม่มี skill check เล็กเนี่ย เขาวนนานจังวะ มีซาลาเฮโยซาลาโง โอ้แม่งกดโคตรยากเลย skill check เล็ก skill check เล็กแถมไอ้นั่นนี่โกโหแล้วมันมาอยู่ใกล้กูไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย โอ้ซาลังเฮโอ้ซาลังเฮโย เอาเลย โอ้ซาลังเฮโย โอ้กูโดนซาลังเฮโย โดดไวว้าว ซาลังเฮโย โอ้ซาลัง <laughs> เต็มหลังเลยซาลังเฮโย ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไฟมันมันติดขั้นสามแล้วหาไฟมันไม่เจอ
Need help over here.
เป็นไงซาลังเฮโย นี่ซาลังเฮโย โบ ซาลังเฮโย เออแล้วพี่ยูอยู่ไหนอะบอกจะมาช่วยอะ เอ้า ไม่ได้มองเลย ซารังเฮโย ไป ต้องรอก่อนฮิวก่อน มันทื่อบูนเนี่ยไอ้เหี้ยสลังเฮโยเนี่ย ฮิวรอก่อน เฮ้ยโอ้โหเอ้ยจะเสร็จอยู่แล้ว มาแล้วพี่ยูสลังเฮโย โอ้อยู่ข้างนอกด้วย เฮ้ยตกเฟสปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ยัย อ้าวไอ้ไฮลูส น้องไผ่สลังเฮโย ไปไปพี่ยู พี่เข้าบูนดิเข้าระยะบูนดิ เร็วเร็วเร็ววิ่งเข้ามา เร็ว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  เนี่ยทางที่ตรงมาออกขวามาเนี่ย โอ้กูช็อตบ้าอีก ตัวเอง โอ้แล้วหลุดด้วยทีนี้เล่นยำบากจัดเลยให้ โอ้แล้วมันแคมป์เฉย โอ้โห จะบ้า ระบอดมันโดดแล้ว สวย พี เอช แต่สองครึ่งจะพัก เล่นนานค่อยๆเล่นวันละนิด วันละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงพอ ปวดเอวเนี่ยแหละ เล่นยาก โอ้ยมึงจะช็อตอะไรนักหนาวะ กูรอช่วยไผ่ ไอ้ไผ่บอท มันช็อตโดนตลอดเลยวะ อ้าวแล้วพี่ยูไม่ช่วยอ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะไอ้ไผ่อ่ะจะตายแล้วนะ มันก็มันตายแล้วพี่ไม่เป็นไรละบอท เอาพี่ไม่ช่วยผมจะได้ไปเมื่อกี้ โอ้โหเฮียกดยากเหลือเกินซาดาโกะเนี่ยแวบไปแวบมาเล็กก็เล็ก ไม่ได้เซตไม่ได้เซต โอ้มึงช็อตถึงกูได้ไงวะ โอ้ โดดได้ป่ะพี่หลอดเต็มป่ะ เอาเอาไงพี่ก๊อต อืมเดี๋ยวเวลาชิบหายเจอด็อกเตอร์เนี่ย เครื่องนั้นอยู่ไหนวะ จำไม่ได้เครื่องตัวเองปั่นอยู่ไหนวะ เครื่องที่โดนซาดาโกะเนี่ย ไม้เซฟต้องใช้แล้วครับ เอาเฮ้ยโหไปไปไป ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ดู ลามาใส่พี่ก๊อตตายอีก ที่เราก็วิ่งวิ่งของเราไปที่ไม่ได้ดูเลย หาพี่ยูไม่เจอมัน อีกเครื่องนั้นต้องอยู่ไหนวะที่ที่โดนซาดาโกะเนี่ย อ๋อนี่ไงเออ อยู่คานเข้าไม้เร็วไม้ของหน้า เจอกูแหละ โอ้โห เอา เอาเลยด็อกเตอร์ ด่านมัน แย่มาก
They must be coming.
ออกเกมได้เลย เดี๋ยว ล้มหมด